ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ Auto Verse Pro วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถไฟที่อยู่คู่กับเส้นทางการเดินทางของชาวไทยมาอย่างยาวนาน แต่ในปี 2026 นี้ได้รับการยกเครื่องครั้งใหญ่ทั้งด้านดีไซน์ สมรรถนะและบริการจนกลายเป็นรถไฟที่ผสมผสานทั้งความสะดวกสบายและความทันสมัยไว้ในหนึ่งเดียว เรากำลังพูดถึง Rapid No. 171 หรือรถไฟด่วนพิเศษสายกรุงเทพมหานครสุไหงโกลก ที่กลับมาพร้อมภาพลักษณ์ใหม่ที่ตอบโจทย์คนรักการเดินทางทั้งเพื่อทำงาน ท่องเที่ยวและประสบการณ์บนรางที่เหนือกว่าเดิม เริ่มจากภาพภายนอกกันก่อน Rapid No. 171 รุ่นใหม่นี้แตกต่างไปจากโฉมเดิมอย่างสิ้นเชิง ตัวขบวนถูกออกแบบใหม่ด้วยการใช้โครงสร้างโลหะผสมอลูมิเนียมที่แข็งแรงแต่น้ำหนักเบา ทำให้ประหยัดพลังงานและวิ่งได้รวดเร็วขึ้น สีสันภายนอกมาในโทนขาวสะอาดตาตัดด้วยแถบสีน้ำเงินเข้มและแดงสดที่พาดยาวไปตามขบวน ดูทันสมัยและสะท้อนความเป็นเอกลักษณ์ขององค์การรถไฟแห่งประเทศไทยได้อย่างลงตัว ไฟหน้าเลดรุ่นใหม่ถูกติดตั้งไว้ที่หัวขบวน ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยยามค่ำคืนและสร้างความรู้สึกว่ารถไฟขบวนนี้พร้อมพาผู้โดยสารทะยานไปข้างหน้า หน้าต่างถูกขยายให้กว้างขึ้นกว่าเดิม ช่วยให้ผู้โดยสารสามารถมองเห็นทิวทัศน์สองข้างทางได้ชัดเจน และยังใช้กระจกแบบสองชั้นที่ช่วยกันร้อนและลดเสียงรบกวนจากภายนอก ประตูขึ้นลงปรับปรุงใหม่เป็นระบบกึ่งอัตโนมัติ ทำงานเงียบและรวดเร็วมากขึ้นเพิ่มความสะดวกสบายและความปลอดภัยในทุกครั้งที่ขึ้นหรือลง เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่ผู้โดยสารจะประทับใจมากที่สุด ห้องโดยสารถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดให้กว้างขวาง โปร่งสบายและมีการตกแต่งที่ทันสมัยเบาะนั่งในตู้โดยสารชั้น 2 ถูกออกแบบใหม่ให้รองรับสรีระได้ดีขึ้น บุด้วยผ้าคุณภาพสูงที่ระบายอากาศได้ดี และมีที่วางแขนพร้อมโต๊ะพับสำหรับวางโน้ตบุ๊กหรืออาหาร เบาะสามารถเอนปรับระดับได้ทำให้การนั่งโดยสารหลายชั่วโมงไม่รู้สึกเมื่อยล้า ส่วนตู้โดยสารชั้นหนึ่งหรือ First Class ถูกยกระดับให้หรูหรามากยิ่งขึ้น เบาะกว้างพิเศษบุด้วยหนังสังเคราะห์คุณภาพสูง ปรับเอนได้ด้วยระบบไฟฟ้าบางโซนจัดเป็นห้องส่วนตัวเล็กๆ ที่มีประตูกั้นเพื่อความเป็นส่วนตัว ภายในห้องยังมีหน้าจอส่วนตัวระบบไฟปรับได้หลายโทนและปลั๊กไฟ USB ครบครันสำหรับใครที่ต้องการพักผ่อนอย่างเต็มที่ก็มีห้องนอนพร้อมเตียงนอน2ชั้นที่ตกแต่งใหม่ ใช้ที่นอนหนานุ่มผ้าม่านกันแสงและไฟหัวเตียงสำหรับอ่านหนังสือ เพิ่มความเป็นส่วนตัวและความสะดวกสบายไม่ต่างจากโรงแรมขนาดย่อม ห้องน้ำในตู้โดยสารก็ได้รับการปรับปรุงใหม่ทั้งหมด ติดตั้งสุขภัณฑ์แบบประหยัดน้ำระบบระบายอากาศที่ดีขึ้น และพื้นที่ใช้งานที่กว้างกว่าเดิม ทำให้การเดินทางระยะยาวไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป นอกจากนี้ยังมีตู้เสบียงหรือ dining car ที่ออกแบบใหม่ให้บรรยากาศเหมือนคาเฟ่สมัยใหม่ ตกแต่งด้วยโทนไม้และไฟสลัวนุ่มนวล เสิร์ฟทั้งอาหารไทยรสชาติจัดจ้าน อาหารนานาชาติ และเครื่องดื่มต่างๆ ที่คัดสรรมาอย่างดี ในแง่ของสมรรถนะ Rapid No. 171 รุ่นปี 2026 ใช้หัวรถจักรรุ่นใหม่ที่ทำงานด้วยระบบไฮบริดดีเซลไฟฟ้า ซึ่งช่วยลดการปล่อยมลพิษได้กว่า 35%เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้าเครื่องยนต์ให้กำลังสูงทำให้สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่สิ่งที่น่าประทับใจกว่าความเร็วคือความนุ่มนวลในการวิ่ง ระบบการสะเทือนถูกปรับปรุงใหม่ทำให้การเคลื่อนไหวเงียบและลดแรงสั่นสะเทือน ผู้โดยสารสามารถอ่านหนังสือหรือใช้งานแล็ปท็อปได้โดยไม่รู้สึกโคลงเคลง ระบบปรับอากาศในขบวนก็ได้รับการยกเครื่องใหม่ ทำงานแบบแยกโซนมีตัวกรองอากาศที่ช่วยกำจัดฝุ่นละอองและกลิ่นไม่พึงประสงค์ ทำให้บรรยากาศในขบวนสดชื่นตลอดเวลา ด้านความปลอดภัยรถไฟติดตั้งระบบตรวจสอบรางและเบรกอัตโนมัติที่ใช้เทคโนโลยีเซ็นเซอร์สมัยใหม่ กล้องวงจรปิดและพนักงานรักษาความปลอดภัยก็มีประจำทุกตู้โดยสาร ทำให้ผู้โดยสารมั่นใจได้ในการเดินทาง เรื่องราคาตั๋วโดยสาร Rapid No. 171 ยังคงเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่คุ้มค่าสำหรับผู้โดยสารชาวไทย ชั้น 2 มีราคาตั้งแต่ประมาณ 450-600 บาทขึ้นอยู่กับเส้นทางและรอบการเดินทาง ส่วนชั้น 1 จะอยู่ราวๆ 1,200-1,500 บาทสำหรับห้องนอนแบบเตียง 2 ชั้นราคาจะสูงขึ้นไปที่ประมาณ 1,800-2,200 บาทต่อคนต่อการเดินทาง 1 เที่ยว ถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลมากเมื่อเทียบกับบริการที่ได้รับ ทั้งความสะดวกสบาย ความทันสมัย และการบริการที่เหนือกว่ารถไฟด่วนรุ่นเก่าๆอย่างเห็นได้ชัด สิ่งที่ Rapid No. 171 รุ่นใหม่มอบให้ผู้โดยสาร คือการเดินทางที่ไม่ใช่เพียงการนั่งรถไฟ แต่คือประสบการณ์ที่ผสมผสานความทันสมัย ความสะดวกสบาย และความคุ้มค่าในเวลาเดียวกันคุณจะได้ชมวิวทิวทัศน์ของภาคใต้ที่สวยงามผ่านหน้าต่างบานใหญ่ จะได้พักผ่อนบนเบาะหรือเตียงนอนที่แสนสบาย และจะได้ลิ้มลองอาหารรสชาติดีในตู้เสบียง บรรยากาศทั้งหมดนี้ทำให้การเดินทางไม่ใช่เรื่องน่าเบื่ออีกต่อไป แต่เป็นช่วงเวลาที่ควรค่าแก่การจดจำ สรุปแล้ว 2026 Rapid No. 171 ไม่ใช่แค่การอัปเกรดรถไฟธรรมดา แต่มันคือการยกระดับการเดินทางของคนไทยให้ก้าวไปอีกขั้น ดีไซน์ภายนอกที่ดูทันสมัยภายในที่กว้างขวางและสะดวกสบาย สมรรถนะที่ทั้งเร็วและประหยัดพลังงาน รวมไปถึงราคาที่จับต้องได้ทำให้รถไฟขบวนนี้เหมาะทั้งสำหรับนักท่องเที่ยวและผู้โดยสารทั่วไปที่ต้องการเดินทางสู่ภาคใต้ด้วยความมั่นใจและสบายใจ นี่คือรีวิวเต็มจาก Auto Verse Pro หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์บอกเราด้วยว่าคุณอยากให้เรารีวิวพาหนะหรือรถไฟขบวนไหนต่อไป ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า